ก็ขอความสุขจงบังเกิดมี แก่ลูกหลานทั้งหลาย ก่อนที่เรา จะปฏิบัติ จะสวดมนต์หรือจะภาวนาก็ดี ให้เรานอบน้อม จิต นอบน้อม ใจ นอบน้อมนมัสการ แด่องค์พระผู้มีพระภาคเจ้า ของเราเสียก่อน ให้เราเพียร ให้เราพร้อม ด้วยความตั้งใจ เคารพในพระธรรมและพระสงฆ์ ว่าเป็นสรณะ เป็นที่พึ่ง ของพวกเรา แล้วเราก็พยายาม สำรวมกาย สำรวมใจ สำรวมวาจา แล้วก็ตั้งใจ คำว่าตั้งใจจะแปลเป็นสมาธิคือตั้งใจมั่น มั่นที่จะฟัง ให้เกิดเป็นประโยชน์ของปัญญา เมื่อเรามีปัญญา ได้ฟัง ด้วยความตั้งใจแล้ว ปัญญานั้น อาจจะทำให้เรา ที่เคยเห็นผิดอาจไม่เห็นถูกได้ วันนี้ จะขอพูด ให้ลูกหลานทั้งหลาย ได้ฟัง ถึงเรื่องสติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานสี่นี้ลูกหลานทั้งหลาย การปฏิบัติตั้งสติ เพื่ออะไร เพื่อให้สติมันตั้ง และเพื่อให้ได้ปัญญา ปัญญาก็คือญาณ แห่งความอย่างรู้ ในกายเวทนาจิตธรรม เป็นสติปัฏฐาน ในกาย เวทนาจิตธรรม เราจะถือว่าเป็นโพชฌงค์ ในกาย เวทนา จิตธรรม และเป็นตัวรู้ หรือญาณอย่างรู้ ในอริยสัจทั้งสี่ ก็เกิดขึ้นในกาย เวทนาจิตธรรม ทั้งหมดนี้ มันมารวมอยู่ที่จุดนี้เอง ไม่ใช่รวมที่อื่นสติก็ตั้งขึ้นที่จิต โพชฌงค์ที่เป็นตัวความรู้ ก็ตั้งขึ้นที่จิต ตัวญาณคือความอย่างรู้ ในอริยสัจทั้งสี่ ก็ตั้งขึ้นที่จิต แม้ว่าจะมี ธรรมะ อยู่มาก หรือคำแฝงอยู่มาก ดังที่พูด มาแล้วนั้น แต่ผู้ปฏิบัติทั้งหลาย เมื่อได้ปฏิบัติได้ตั้งสติกำหนดลมหายใจเข้า ลมหายใจออกรู้ ให้ได้สติ ทุกขณะ ในลมหายใจ ให้มันเป็นสติปัฏฐาน ในลมหายใจ เมื่อได้สติขึ้นมา ใจรวมเป็นสมาธิ เมื่อสมาธิตั้งมั่น ก็จะได้ขึ้น ปัญญา ขึ้นมา เป็นโพชฌงค์ และจะได้ญาณคือความอย่างรู้จักทุกข์ รู้จักเหตุเกิดทุกข์รู้จักการดับทุกข์ แล้วก็รู้จักทางปฏิบัติให้ถึงทางดับทุกข์ ขึ้นด้วยตัวเอง เพราะในอริยสัจสี่คือทุกข์สมุทัยเหตุที่เกิดทุกข์ นิโรธ คือความดับทุกข์ มรรค คือการปฏิบัติหรือหนทางปฏิบัติ ในทางดับทุกข์และหากเราได้อาศัย คำสอน ขององค์สมเด็จพระประทีปแก้ว เป็นแสงสว่าง เป็นประทีปนำทางก็ยิ่งจะทำให้ได้ สติปัฏฐานได้โพชฌงค์ ได้ฌานได้อริยสัจง่ายขึ้น สะดวกขึ้นได้ง่าย และแม้ว่าจะได้ขั้นของธรรม ดังที่กล่าวหรือที่พูดมาแล้วนั้น ถึงจะไม่ต้องรู้จักชื่อ แต่ก็เป็นว่า ได้ถึง เหมือนอย่างเมื่อมีแสงสว่าง ส่องทาง และมีคนเดินทางก็มีตา ลืมดูทางก็เดินไปตามทางที่มีแสงสว่างส่อง เห็นต้นไม้นานาชนิด มีดอกไม้นานาชนิดที่อยู่สองข้างทาง แม้พวกเราจะไม่รู้จักว่า ต้นไม้นั้น ชื่อว่าอะไร แต่ก็ชื่อว่า เราได้รู้เราได้เห็น เห็นต้นเห็นดอกเห็นใบ เป็นต้นโดยเราไม่รู้จักชื่อ เราได้แต่เห็น อย่างนี้จึงเรียกว่าเป็นกายสักขี คำว่ากายสักขีนี่ คืออะไร สักขีพยานทางกาย คือมองเห็น ดังนี้มีความรู้ความเห็นธรรมะ แม้ว่า จะได้เราเรียน ให้รู้จักชื่อเสียงของธรรมะ ดังที่พูดไว้ รู้เห็นทุกอย่าง ว่าอะไรคือ สติ อะไรคือโพชฌงค์ อะไรคืออริยสัจ แต่ถามว่าถ้าคนเหล่านั้น ไม่เคยได้ปฏิบัติ รู้จักแต่ชื่อ แต่ไม่เคยเห็นต้นไม้ทั้งหลาย แต่ถ้าผู้ปฏิบัติ อาจจะไม่รู้จักเลยว่า สติ โพชฌงค์ อริยสัจ นั่นคืออะไร แต่ถ้าพวกเธอทั้งหลายเดินไปแล้วนี่ได้เห็น ได้รู้ ด้วยตัวของเธอเอง ก็เท่าว่าเธอนั่นแหละ เห็นได้ด้วยตัวเอง บางทีเมื่อไปเห็นเขาด้วยตัวเองแล้วขณะเราปฏิบัติถึง เราก็อาจจะไม่รู้จักเสียด้วยซ้ำว่าชื่อ ถ้าเราจะเปรียบเป็นต้นไม้ในการปฏิบัติ ว่าชื่อต้นอะไร ตามที่เราเห็นมา อย่างนั้น การปฏิบัติให้ได้สติ ได้โพชฌงค์ ได้ญาณในอริยสัจ ขึ้นมาได้ด้วยตนเองนั้น โดยตั้งต้นปฏิบัติ กำหนดจิตเข้ามา กำหนดรู้ดูลมหายใจเข้า ดูลมหายใจออกนี่แหละให้ได้สมาธิ และเมื่อได้สมาธิขึ้นมา ความรู้ความเห็น จะเป็นไปเอง และเป็นดังที่กล่าวมาแล้วนั้น เมื่อได้มีความรู้ ในคำสอน ของพระพุทธเจ้า ก็ยังจะทำให้ได้รับ ความสะดวกสบาย ในการปฏิบัติยิ่งขึ้น องค์สมเด็จพระบรมครูของเรา ได้บอกได้สอนให้รู้จักความสุข ซึ่งประสงค์ในการปฏิบัติธรรม และก็ทรงสั่งสอนให้รู้จัก วิมุตติ ในพุทธกาลก่อนพุทธกาลก็ดีอย่างที่พูดมาแล้ว วิมุตติ แปลว่าความหลุดพ้น ความหลุดพ้น คือศูนย์เปล่าไม่มีตัวไม่มีตนเกิดขึ้น ว่างแล้วก็ว่างจากกิเลสทั้งหลาย พระองค์ทรงตรัสเรียกว่า เนกขัมมสุข ความสุขที่เกิดจาก การเนกขัมมะ เนกขัมมะแปลว่าการออก ปริเวกสุข ความสุขที่เกิดจากความสงัด สงบ ความสุขที่เกิดจากการสงบ ระงับ ความสุขที่เกิดจากความรู้พร้อมด้วยปัญญา อันความสุข ที่องค์พระบรมครู ตรัสชี้ไว้เหล่านั้น เพื่อความเข้าใจง่าย จึงจะยกเอาคุณลักษณะ แห่งความสุขนั้น มา เปรียบเทียบด้วย เช่นพระพุทธเจ้าของเรา ที่พระองค์ตรัสเรียกว่า เนกขัมมสุข แปลว่าผู้ปฏิบัติธรรมะ หากได้ หรือตั้งใจฟัง และได้รู้พระพุทธาธิบาย ตามสมควร ก็ย่อมมีความรู้สึกว่า แม้ว่ายังไม่สามารถ จะได้พบกับเนกขัมมสุข อย่างสมบูรณ์ได้ แต่ว่าก็จำที่จะต้องให้ได้รับ ความสุขสิ่งนี้ จะน้อยหรือมากก็ตาม เพราะว่าหากไม่ได้เสียเลย แล้วจะไม่ได้รับความสุขอันแท้จริง ซึ่งเป็นผลอันประเสริฐ สำหรับ กายของตัวเอง ในความมสุขนั้น ความสุขที่เกิดขึ้นจากการออก ก็หมายถึงว่า ออกจากเรื่องวุ่นวาย ออกจากทุกข์ทั้งหลาย อันเนื่องมาจากความกังวลผัวพันเป็นต้น ซึ่งถ้าเราเรียกกันง่ายๆก็คือกิเลส แม้ว่าทุกคน ผู้ที่ยังละกิเลสไม่ได้ ยังมีกิเลสอยู่ แล้วก็ไม่สามารถ <coughs> ที่จะละได้ ก็ขอให้ลูกหลานทุกคน ค่อยๆทำค่อยๆพิจารณาไป แล้วก็จงพยายาม ที่จะโยนทิ้งให้ได้ เพราะอย่างไร อย่างไรก็แล้วแต่ คนเรานั่นก็ยังมีกิเลส แต่แม้ เช่นนี้ ถ้าหากว่าให้กิเลสครอบงำโดยไม่มีความว่างเว้นแล้ว ก็จะมีความกังวลห่วงใย ยุ่งเหยิงสับสน หาความว่างไม่ได้ เมื่อเป็นเช่นนี้ หากแม้จะมีความบริบูรณ์ สมบูรณ์ด้วยทรัพย์สิน เงินทอง ค่าทาสเงินนองภายนอกต่างๆ แต่ว่าจิตใจของบุคคลเองนั้น ไม่ได้รับความสุขอันแท้จริงเลย ก็เสียชาติเกิด เพราะฉะนั้น จึงอยากให้ลูกหลานทั้งหลาย จำเป็น ต้องหัดปฏิบัติ ทำจิตใจให้ออกได้จากเรื่องกังวลผูกพันทั้งหลาย จะน้อยหรือมาก ไม่ยอมให้เรื่องทั้งหลายเข้ามาผูกพัน รุมรัดครอบงำเสียจนหาความว่าง ความสบาย ความสงบใดๆไม่ได้เลย องค์พระบรมศาสดา จึงได้ตรัส สอนว่า ให้พวกเราปฏิบัตินำตัวเอง หรือนำจิตนำใจ ออกจากเครื่องผูกพัน ความห่วงใยเป็นต้น เหล่านี้ไปโดย ตามลำดับ เท่าที่กำลังใจ จะทำได้ ธรรมะที่พระองค์ทรงสั่งสอนนั้น จะเป็นขั้นทานก็ตาม ขั้นศีลก็ตาม ขั้นภาวนา จะเป็นสมถวิปัสสนา หรือสมาธิปัญญาก็ตาม ทุกข้อทุกหมวดทุกบทย่อมเป็นการสั่งสอน ที่นำออกทั้งสิ้น เพราะฉะนั้น การปฏิบัติธรรมะขององค์พระบรมครู ทุกข้อทุกบท จึงเป็นการปฏิบัติ นำออกไปจากเครื่องผูกพัน ความอาลัยอาทรห่วงใย ถ้ารวมเข้าก็คือว่าออกจากกิเลส และกองทุกข์ ให้เป็นเปาะๆเป็นข้อๆเป็นเรื่องๆไปโดยลำดับ และเมื่อ เป็นอย่างนี้แล้ว การปฏิบัติตนออกไปได้เท่าใด ก็จะทำให้ได้ความสุขเท่านั้น ออกได้มาก ก็ได้รับความสุขมาก ออกได้น้อย ก็ได้รับความสุขน้อย เพราะฉะนั้น ลูกหลานทั้งหลาย ความสุขที่เกิดจากการออกดังนี้ ก็คือการ ถือเนกขัมมสุข และเมื่อมีความเข้าใจว่าเป็นสุขสำหรับทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์องค์เจ้า หรือจะเป็นคฤหัสถ์ แล้วก็ไม่เลือกว่าจะเป็นหญิงเป็นชาย ก็จะต้องมีการปฏิบัติ เพื่อให้ออกไปได้ จึงจะได้ว่ามีความสุขอันแท้จริง ดังนี้ เนกขัมมะสุขนั้น ธรรมะที่เป็นคำสอน ขององค์พระบรมครู จึงได้เรียกว่า ธรรมะที่เป็นเครื่องนำออกไป คือการนำออกไปจากกิเลส และกองทุกข์ทั้งนั้น ไม่มีที่จะนำเข้ามาสู่กิเลสและกองทุกข์เลยสักข้อเดียว เพราะฉะนั้นลูกหลานทั้งหลาย ผู้ยินดีในการปฏิบัติธรรม จึงได้ พากันออกไป ให้ใจของเราว่าง ให้ใจของเราออกจากกิเลส และกองทุกข์เป็นเรื่องเรื่องเป็นข้อข้อเป็นเปาะเปาะ ไปโดยลำดับ และแม้สุขอื่นอันที่จริงก็มี เนื้อความที่เป็น อันเดียวกันนี่แหละ ความสุขที่เกิดจากความสงัด อันนี้ถ้าพูดก็คือ ทำตนให้สงัดให้สงบ จากเครื่องพัวพันทั้งหลาย เว้นจากการคุกคีทั้งหลาย เพราะว่าการที่จะออกไปอย่างนั้น ก็จะต้องทำตนคือใจ ให้สงบ แล้วก็สงัด จากการคุกคีทั้งหลายด้วย ถ้าหากว่ายังมีการคุกคีอยู่ด้วย เรื่องนั้นๆ คือกิเลสทั้งหลาย ที่เรายังพึงพอใจอยู่นั้น เราก็ไม่สามารถ ที่จะออกไปจากกองกิเลสทั้งหลายเหล่านั้นได้ เพราะฉะนั้น เราต้องพยายามไม่คุกคี อยู่ในสิ่งอันที่เป็นกิเลส ด้วยเรื่องนั้นๆตลอดจนถึง บุคคลที่ทำให้เราเกิดเป็นกิเลส ในทางที่ก่อให้เกิดความกังวล ห่วงใย ให้เกิดกิเลสให้เกิดความทุกข์ต่างๆทั้งนั้นลูกหลานทั้งหลาย องค์พระบรมครู จึงได้มีการแสดงให้เกิดกายวิเวก คือความสงัดทางกาย จิตตวิเวก คือความสงัดทางจิตใจ อุปธิวิเวก ความสงัดกิเลส ไปโดยลำดับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราสามารถปฏิบัติตัวปฏิบัติตน ไม่ให้คุกคีแต่ให้ได้พบกับความสงัดสงบ ดังที่พูดมาแล้ว ก็เป็นอันว่า เราก็สามารถออกได้ และก็ได้ความสุข ที่แยกชื่อเรียกได้อีกอย่างหนึ่งว่า ปริเวก สุข ความสุขที่เกิดจากความวิเวก คือความสงบสงัด แล้วก็ยังเรียกชื่ออย่างอื่นได้อีก ตามแต่ หลายๆคน หรือหลายๆท่าน ที่จะแปล แต่ความสงบระงับนั้น เกิดขึ้นเมื่อมีความสงบระงับ หรือปฏิบัติ ให้จิตใจสงบได้ คือให้โลภ โกรธหลง สงบ แล้วก็ระงับลงได้ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าราคะโทสะโมหะ สงบ ลงได้น้อยหรือมาก ก็จะทำให้ความคุกคี ลดลงจะทำให้การผูกพันลดลง เพราะฉะนั้น จึงต้องมีการปฏิบัติกาย วาจาใจนี่แหละ ให้มันสงบ ถ้าเรามาพิจารณาว่าสวาจา สงบ สงบกายสงบใจ โดยตรงแล้ว ก็คือว่าต้องคอยสงบระงับ อารมณ์ อันเป็นที่ตั้ง ของราคะโทสะโมหะ หรือว่าโลภโกรธหลง เมื่อเป็นดังนี้จึงจะได้ความสงบระงับทางกายทางวาจาและทางใจ ซึ่งทำให้เกิดความสุข อันเรียกว่าอุปสมสุข สุขที่เกิดจากความสงบ ซึ่งความสงบนี้เอง องค์พระบรมศาสดาของเรา ได้ตรัสสอนว่าเป็นเหตุให้เกิดความสุข ที่ไม่มีสุขอื่น จะยิ่งไปกว่านี้ ในพุทธภาษิต ที่ท่านทั้งหลาย รู้กันอยู่โดยมากว่า ความสุขที่ยิ่งไปกว่าความสงบนั้นไม่มี หรือว่าความสงบเป็นสุขอย่างยิ่ง และในบรรดาการปฏิบัติเหล่านี้ การปฏิบัติให้เกิดปัญญา เป็นตัวแห่งความรู้พร้อม ย่อมเป็นสิ่งสำคัญ พระพุทธองค์นั้น ทรงละกิเลส และกองทุกข์ทั้งสิ้นได้ ก็เพราะพระองค์ ทรงมีพระปัญญา ปัญญาคือความตรัสรู้พร้อมเพราะฉะนั้น พระองค์จึงละจึงวางจากกิเลส และกองทุกข์ได้ทั้งหมดความรู้พร้อมนี้ เป็นตัววิชา วิชาคือความรู้แจ่มแจ้ง ตามความเป็นจริงและโดยตรงก็คือ ความรู้ในสัจจะ ที่เป็นตัวความจริง สัจจะที่เป็นตัวความจริงนี้ ซึ่งเป็นความรู้อย่างยิ่ง ก็คืออริยสัจ เพราะทำให้ผู้รู้ละกิเลสจากกองทุกข์ เป็นอริยบุคคลเป็นบุคคลที่เรียกว่าเป็นผู้ประเสริฐได้ ก็คืออริยสัจญาณ คือความอย่างรู้ในอริยสัจทั้งสี่นั่นเอง อันเป็นหลักสำคัญที่สุด ในพระพุทธศาสนา และเราเมื่อปฏิบัติ และเมื่อได้ปัญญา ละกิเลสได้ ลูกหลานทุกคนก็ได้ความสุข อันเป็นความสุขอย่างยิ่ง เพราะเมื่อได้ปัญญา ละกิเลสได้ ก็จะทำให้ได้ความสงบระงับซึ่งเรียกว่า ได้ความสงัดทางกาย สงัดทางจิต สงัดกิเลสทั้งหมด อันนี้เรียกว่าปวิเวก ได้เนกขัมมะ คือการออกทั้งหมด ออกจากอะไร ก็คือการออกจากกิเลส ออกจากกิเลสและกองทุกข์ได้ทั้งหมด เพราะฉะนั้น สัมโพธิสุขคือความสุขที่เกิดจากความรู้พร้อมนี้ ความสุขที่เกิดจากความรู้พร้อม จึงเป็นข้อสำคัญ เรานี้เป็นความสุขอันแท้จริง ซึ่งองค์พระบรมครู ได้ทรงแสดงไว้เอง และทุกๆคน ที่จะได้ความสุข ที่แท้จริงนั้น ก็จะต้องมีส่วนในความสุขเหล่านี้ แม้น้อยก็ตาม ถือว่าจะต้อง ได้ความสุข ที่เกิดจากการปฏิบัติ ให้ออกได้ไม่ติดขัดอยู่ในเครื่องผูกพันทั้งหลาย ปฏิบัติให้กาย ใจ สงบ ออกจากกิเลสได้ ปฏิบัติให้สงบ โดยตรง สงบ ระงับโรค โกรธหลง ปฏิบัติให้ได้ปัญญา ที่เป็นตัวรู้ ยังลงถึงในสัจจะ ที่เป็นความจริง อันเป็นเครื่องกำจัดกิเลส และกองทุกข์ ได้น้อยหรือมากไม่สำคัญ และเมื่อได้น้อยอย่างที่พูดมาแล้ว ก็ได้ความสุขอันแท้จริง น้อย ได้มาก แล้วก็ได้ความสุขอันแท้จริงมาก และบรรดาสุขเหล่านี้ ที่เราต้องการคือวิมุตติสุข ความสุขที่มีความหลุดพ้น หรือถ้าเราจะเรียกง่ายๆ ก็คือพระนิพพาน ทุกคนต้องการอารมณ์พระนิพพาน อย่างที่พูดมาต้องมากมาย ก็คือการทำใจของเรานั้น ให้ออกจากกองกิเลส ให้สงบ ให้ระงับ จากเครื่องเศร้าหมอง ทั้งปวง ขอให้บรรดาลูกหลานทั้งหลาย ได้เพ่ง แล้วก็พิจารณาดู ด้วยปัญญาของเรา ว่าจิตใจของพวกเราทั้งหลายนี้ มีอารมณ์อะไรเป็นกิเลส หรือมีจิตใจอะไรเป็นกิเลส ก็ขอให้เรา พยายาม ที่จะละที่จะถอน ออกจากสิ่งเหล่านั้น แต่ถ้าเรารู้แล้ว ว่า นิสัย หรือสันดาน ของเราเป็นแบบไหน ถ้ารู้ว่าสิ่งนั้นไม่ดี สิ่งนั้นเป็นกิเลส เรายังไม่พยายาม ที่จะถอน ออกจากสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่เป็นกิเลส ก็ชื่อว่า เราไม่ได้ต้องการอารมณ์ แห่งพระนิพพาน แต่เราต้องการอารมณ์ แห่งการไปอบายภูมิ เพราะฉะนั้น ถ้าเรารู้ ว่าสิ่งไหน ที่มันเกิดเป็นโทษ แก่จิตแก่ใจแก่กายของเราแล้ว ก็ขอให้เรา พยายาม ที่จะถอน ที่จะคลาย ออกจากสิ่งเหล่านั้น เราคลายได้มาก เราก็ได้รับความสุขมาก เราคลายได้น้อย เราก็ได้รับ ความสุขน้อย ขอให้ลูกหลานทั้งหลาย จงพยายาม ที่จะพิจารณาโทษ ของกิเลสทั้งหลาย ว่าเป็นของไม่ดี ไม่งาม